หวัดดีครับผมแมวถามมาอีกนี่โอ้ยหวัดดีก่อนเร็วหวัดดีก่อน โอ้ นอนไม่สนใจเลยหวัดดีก่อนเร็วหวัดดีครับ หวัดดีครับหวัดดีครับแมวถามวันนี้จริงๆแล้วอ่ะ มันไม่มีอะไรแค่จะมาแนะนำ ทุกๆคนว่าถ้าเกิด อยากซื้อกันพลาเนี่ย เฮียเคยแนะนำไปแล้วว่าซื้อในออนไลน์ใน Shopee ใน Lazada ก็คือมีหลายๆร้านแล้วก็มีอยู่ร้านหนึ่งร้านกันพลาวิลเลจคือต้องบอกก่อนเขาไม่ได้มาจ่ายอะไรเฮียนะเว้ยแต่คือว่าก่อนหน้านี้เขามี การซื้อขายหรือว่าเราไปซื้อเนี่ยใน Shopee แอปพลิเคชัน Shopee ในร้านกันพลาวิลเลจซึ่งมันต้องชำระเงินเลยตอนนี้เฮียเว้ยวันก่อนเนี่ยไป ในแอปพลิเคชันนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะฮะนี่ ก็คือว่าเข้าไปที่แอปพลิเคชันกันพลาวิลเลจคือเฮียอยากได้กันดั้มเว้ยซึ่งมันเหมือนกับแบบว่าในร้านเนี่ยกันพลาวิลเลจเสร็จปุ๊บเฮียไปสั่งซื้อ2ตัวนี้มาแต่ปรากฏว่าปกติก่อนหน้านี้เฮียจะซื้อแล้วเฮียต้องจ่ายเงินเลยคือหมายความว่าทำธุรกรรมโอนเงินหรือบางคนตัดบัตรเครดิตหรืออะไรเงี้ยมันก็บางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้ยุ่งยากนะแต่คือคราวนี้นะครับผมเราเข้ามาที่แอปพลิเคชันกันพลาวิลเลจแล้วเรา สมมุตินะเฮียซื้อตัวนี้เว้ย พอซื้อตัวนี้อย่างสมมุติว่าซื้อตัว MG Freedom Gundam เวอร์ชัน 2.0 เฮียเอา ซื้อสินค้าปุ๊บ1หน่วย นี่ครับมีช่องนี้แล้วครับ มีช่องนี้แล้วครับเก็บเงินปลายทางเฮ้ยหมายความว่าอะไร หมายความว่าเราไม่ต้องชำระและคือไม่ต้องทำธุรกรรมในโทรมือถือแล้วแล้วกดจิ้มได้เลยก็คือว่าของก็จะมาส่งที่บ้านเราแล้วก็เก็บเงินหน้าบ้านเลย <laughs> ซื้อกันดั้มเก็บเงินปลายทางโดยไม่ต้องออกจากบ้านและที่สำคัญยุคโควิดแบบนี้ ง่ายไหมล่ะแล้วที่สำคัญคือแบบบางทีเนี่ยเขามี โปรโมชั่นพิเศษเนี่ยเราก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้โดยที่ไม่ต้องออกไปไหนเหมาะกับยุคโควิดเลยอ่ะเรามาดูดีกว่าว่าเฮียซื้ออะไรมา2ตัวนี้นะครับผมนี่
Okay.
หัว บอกก่อนนะครับเขาไม่ได้มาจ่ายอะไรผมเลยแต่คือว่ามาแนะนำเพราะบางคนเนี่ยอยากซื้อกันดั้ม แต่คือว่าไม่มีบัตรเครดิตไม่รู้จะโอนยังไงไม่ขี้เกียจทำอะไรยังไงเนี่ยก็เก็บเงินปลายทางแล้วเราแค่เตรียมเงินหรือว่าเราสามารถไปรษณีย์มาหรือว่าเคอรี่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยร้านเนี่ยเขาส่งทางเคอรี่ง่ายที่สุดนะครับผมก็คือทำตาม Official เขาเลยเสร็จปุ๊บมาถึงของมาส่งคุณเอาเงินให้เขาก็ได้หรือ คุณจะโอนเงินก็ได้แค่ ใส่รองเท้าเดินไปแค่หน้าบ้านแล้วก็รับของ นะ ง่ายๆเลยนี่ เขามีใบทรงใบเสร็จอะไรให้เรียบร้อยครับผมเฮียซื้ออะไรมาวะกล่องแรกนี่ดูเห็นไหมดูการแพ็คของเขานะใช้ได้เลยแพ็ค bubble ใหญ่มา1อันแล้วก็แพ็ค
Okay.
bubble เล็กมา1อันแน่ กล่องแรก เป็นนี่ เฮ้ยทุกคนเห็นก็น่าจะรู้แล้วนี่นะครับผม เขามี วิธีการตรวจเช็คสินค้ามาให้ด้วยแล้วก็มีบิลมาให้ด้วยถือว่าใช้ได้เฮียสั่ง2ครั้งนะครับเขาก็เลยแยกบิลมาให้นี่ กล่องแรกครับผมเมลถามสั่งกันดั้มถึงบ้านไม่ต้องออกจากบ้าน
Okay.
นี่ตัวนี้เป็นตัว กันดั้ม ST Blue Flame Second Revive นี่เท่ป่ะเท่ป่ะนี่นี่นี่ เฮียยังไม่เคยมีนะเว้ย นะก็เมื่อก่อนเนี้ยไม่ชอบเลย เฉยๆสำหรับ Blue Flame แต่พอทำไปทำมาเอ้ย คนอยากให้รีวิวเฮียก็รีวิว เลยหามานะครับผม อ่ะกล่องที่2ซื้อกันดั้มโดยไม่ออกจากบ้านเฮ้ยมันใช่เหรอวะอ่ะ นี่แพ็คมาเหมือนกันครับผมนี่กล่องที่2เฮียตัวนี้อยากได้นะครับผมมีบิลแยกมาเหมือนกันนะครับผมตัวเนี้ย เป็น HG ไอตัวนี้เป็น MG ซึ่งไอตัวเนี้ยคือมันไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกแต่คือว่า อยากได้ให้มันครบสีก็ค่อยๆสั่งไปคิวเบเล่ HG ครับผมนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะนี่เป็นไง เปรี้ยวไปเลยนะครับผมก็นี่แหละไอตัวนี้นะครับเดี๋ยวดูราคาให้คิวเบเล่ ราคา540 บาทตัวนี้นะครับผม
Okay.
540 บาทนะ MG ST Blue Flame ราคา 1,730 บาท
Okay.
ก็ราคาแพงหรือถูกไม่รู้เพราะว่าเฮียก็ไม่ค่อย ได้รู้สักเท่าไหร่เนี่ยน่าเหมือนน่าจะลดลงไปนะเหมือนน่าราคาจะลดนะ อะไรประมาณนี้อ่ะโอเคไม่มีอะไรมาก ก็เลยมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูนะครับผมซื้อกันดั้มโดยไม่ต้องออกจากบ้านแล้วก็ไม่ต้อง ทำธุรกรรมโอนตังก่อนนะครับสามารถที่จะมีเก็บเงินปลายทางย้ำเลยนะครับผม เขาไม่ได้มาจ่ายอะไรผมก็คือว่าเนี่ยมันเลือกมันมีบางทีนะมีส่วนลดอีกนะ50 บาทอะไรเงี้ยสั่งซื้อสินค้าเงี้ยปุ๊บพอสั่งสินค้าเนี่ยมันก็แบบว่าเป็นเก็บเงินปลายทางแล้วเอ้าเฮียกดซื้ออีกแล้วตัวหนึ่งปะโท มือไวซะเหลือเกินเอ้าโอเคถ้าใครชอบก็ไปลองดูครับผมแอปพลิเคชัน Shopee ใน Shopee อ่ะ กันพาวิลเลจนะครับเข้าไปดู เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านคุณซื้อกันดั้มโดยไม่ออกจากบ้านไปครับสวัสดีครับ เว้ยกดไปเฉยเลยปะโท